อนุทินปัดดราม่า เอกราช ลาออกลุยผลักดัน เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ สู่สภา อนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พท เผย ไม่ติดใจกรณี เอกราช ช่างเหลาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส ขอนแก่นพรรคภูมิใจไทยที่เตรียม ซบ พรรคกล้าธรรม กธนาคาร โดย ย้ำ ได้คุยกันแล้วและจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมพรรคเพื่อดำเนินการตามขั้นตอน อนุทิน ย้ำ ทุกอย่างถ้าทำด้วยความราบรื่นก็ดีอย่าไปคิดมากอย่างที่ท่านบอกว่ากับที่อยู่ได้กับใจอยู่ยาก ส่วนคำถามว่าจะไม่มีปัญหากับพรรคกล้าธรรมใช่หรือไม่ อนุทิน ตอบ จะมีได้อย่างไรขับออกแล้วต้องไปอยู่กับเขาเมื่อถามย้ำว่าไม่ติดใจใช่หรือไม่ อนุทิน ระบุ ไม่ได้ติดใจเป็นเรื่องของทั้งสองฝ่าย จบประเด็น ต่อมา อนุทิน กล่าวถึง กรณีคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงงอครบวงจรพุทธศักราช หรือร่างกฎหมาย เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ ในส่วนพรรคภูมิใจไทยต้องนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมพรรคหรือไม่ว่าเรื่องนี้ถือเป็นร่างที่ได้ผ่านการเห็นชอบจากครม.แล้ว ซึ่งก็มีกระบวนการตามขั้นตอนที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภารัฐบาลเองก็มีการปรับรายละเอียดมาแล้วเช่นกาสิโนเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เกณฑ์เรื่องคนที่เข้าที่ต้องมีรายได้ขั้นต่ำ ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งในส่วนกระทรวงมหาดไทย ก็ไม่ได้มีความเห็นอะไรหากเป็นไปตามนี้ก็ไม่มีปัญหา พร้อมสนับสนุน สำหรับประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีการมองว่าพรรคภูมิใจไทยขวางกฎหมายฉบับนี้ อนุทิน ชี้แจง เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องให้การสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลเราก็ได้พูดถึงข้อกังวลของเราแต่เมื่อไม่ได้เกิดขึ้นมีการปรับรายละเอียดลงเยอะ เดินหน้าผลักดัน